สบายดีไหมคะ
โดย
ขายยังน้อนี่
ขายสาลี ส้มปลา
โอ้ อันนี้เป็นส้มป่าบ่น้อง
โดย
โอ้โดยพี่น้องเลย มักกะรีเนี่ยขายได้ไหนน้อเนี่ย
ถุงหนึ่งสิบพัน
อันโทษเด้ออันถ่าย ถ่ายคลิปสัมภาษณ์ลงไปก็ได้อยู่เนาะ ขออนุญาตถ่ายคลิปก็ได้เนาะ
โดย โดย
โดยได้อยู่ อืมไงพี่น้องเอ้ยรถบบุญกุ้ม สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันเบิดกูสู่สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างประเทศบ่ยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่ยาว Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะอ่ามาพบมาพ้อกับบ่ยาวในมื้อนี้เนาะกะ บ่ยาวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอ่า หมากข้าวโพดหมากสาลีตาม แคมทางข้างทางนี่แหละพี่น้องเอ้ย กะหลายเชื่อว่าหลายผู้หลายคนก็คือสิอ่าอยากเบิ่งบรรยากาศ แคมทางเนาะแต่ตอนนี้ก็ไปเบิ่งทางลุงเฮิมก่อนว่าเพิ่นไล่อหย่างเนาะพี่น้องเพิ่นซื้อเครื่องซื้อของพี่น้องเอ้ยจังใดก็ถ้านำเสนอผิดพลาดจังใดขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ยังติดตามและรับชมคลิป ทางของบ่ยาวและทีมงานคือเก่าเนาะเอาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะจังใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง เนาะพี่น้อง ก็คือ
ยาวเลย
ตอนนี้นี่เนาะ
บอกต้องพวก
เอา ขายยังขายยังนี่ฮะ เออพี่น้องเลย <coughs> เอาลงไปใส่นะ
ไปลุงนี่บ่
บ่ไปแล้ว
บ่ลุงว่าสิมาย่างอันนี้ก่อนแป๊บนึง
จะสิย่างยังนะ
ย่างเอ่อศพปลา
มีข้าวกินบ่
นี่หน่อย ฮะ
มีข้าวกินบ่
โดย
โอ
ไปยังไงจะสิย่างไปพุ่นบ่
้ ไปพูดได้แล้วเอารถไปเอาข่อยลือ
โดยโดยเดี๋ยวย่างไปหาเดี๋ยวย่างไปหา
เอาพี่น้องเลยเดี๋ยวมายัง มายัง มายังสิเลาะไปทางพุ่นก่อนเนาะบัดนี้เนาะอ่าบาเพิ่นมีหยังขายพี่น้องเลยตามข้างทางนี่แหละเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเลยพี่น้องเด้อ อ่าตัว หยุบหยุบอยู่เนาะแดดพี่น้องเลย <laughs> แดดแห้งขนาดพี่น้องเลย กะในอยู่ในกินพี่น้องเลย <coughs> จะในอยู่ในกินคือเก่าเนาะ รถก็หลายพี่น้องเลยถ้าว่าเสียงรถเสียงราง ค่อนข้างที่ รบกวนพ่อแม่พี่น้องก็ขอโทษหลายๆเลยพี่น้องเด้อ อ้าเด้อพี่น้องเรียบ เงียบๆเงียบไปดีไหมเนาะ <coughs> หมักสะดีคือกันพี่น้องไอ้เพิ่นขายก็ ซื้อหมากฟักทองหรือว่าหมากอึเมื่อ อ่า ใส่แกงน้ำไหม้ก่อนเนาะ เอ้า สบายดีไหมคะ
โดย
<laughs> ขายยังน้อนี่
ขายสาลีส้มปลา
โอ้ อันนี้เป็นส้มป่าบ่น้อง
โดย
โอ้โดยพี่น้องเลย มักกะรีเนี่ยขายได้ไหนเนาะเนี่ย
ถุงหนึ่งสิบพัน
อันโทษได้อันถ่าย ถ่ายคลิปสัมภาษณ์ลงไปก็ได้อยู่เนาะ ขออนุญาตถ่ายคลิปก็ได้เนาะ
โดย
โดยได้อยู่ อืมไงพี่น้องเอ้ยรถบบุญกุ้มเลยตรงไหน ไงคอนกุ้ม ไม่ค่าไม่ขายกะ ผู้ทางห้านกะ กุ้มอยู่เนาะหมอเพิ่นกะ หมากทองไอ้หมากทองดิ หมากอื้อนี่ขายได้ไหนเนาะหมากอื้อนี่
โลหนึ่งแปดพัน
ขายเป็นโลบ่เนาะ
โดย
อ๋อ กับลาบอยู่พี่น้องเอ้ย อืม หมากคดีได้ขายไหนหมากคดี
ถุงหนึ่งสิบพัน
ถุงหนึ่งสิบพัน
โดยส้มปลากะสิบ
โอ้ ซื้อหมากคดีก่อนพี่น้องเอ้ยซื้อหมากคดีให้น้องแล้วก่อน ถ้าหมากตัวนี้นี่เท่าไหร่เนาะนี่เนาะ ติดติดไว้ให้ด้วยสิเอาอยู่
เมื่อใด
นี่
เมื่อใด เนี่ย
เลยบ่เลย มันกะคักอยู่บ่นี่ นี่
เนี่ย
แม่นแม่นที่เจ้าจับน่ะนี่แม่น
เอาสบายดีไหมค่าขายอย่างนี้เนาะ
เราว่าบ่เบิ่งติ
ฮะ
บ่บ่เห็นบ่
อ่ะสบายดีนะพี่น้องเนาะ โอ้
<laughs> ตึกสองโล เท่าไหร่ เอาโตโตโตเป็นโทษนะ
ฮอดฮอดระเบิดสิบโล
บ่ฮอดฮอดลงแต่สามโล
เอาจ้ะ
บ่ขอยบ่หลายปานนั้น
สิบโล
โลหนึ่งเราขายแปดพันแต่โลอย่างทองสองโลบ่
สิบห้า
ห้าพัน
สิบห้า
ห้าพัน
โอ้ยสิบห้า
งามงามพี่น้องเลย
นี่อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่
อ่า
สีเหลืองบ่
สลีเหลืองสลีสองลูก
อ๋อส้ม
อันนี้ก็แม่นสลีสอง
นี่ใส่ข้าว
โอ้ส้มป่าเนาะ
แต่มันดิบแล้ว
ป่า
สมปลานี่มันสิบ่สมควรบ่
มัน แม่มันสิบ่ส้มโพดบ่เจ้าคือแบบ
แบบพอดีเป็นกิน
แบบเลยนะโทษด้วยขอจีไม่อย่าไม่ <laughs> มันแบบ
จี้จี้ให้ได้บ่ปลานะ
ฮะ
จี้ให้ได้บ่
จีได้ ผู้ได้ภัยแล้วคอนทวนๆอยู่
ใครได้ใช้เอาแท้เออเจ้านี่
เอ้าสบายดีลุงเพิ่ม
โอ้ยสบายดี
บ่ได้ใช้
ฮะ
บ่สิอันว่าเฮ็ดให้มันสุกเลยนะเพราะเฮา
สิซื้อ
ลุงซื้อมาได้สองแพ็คมากิน
บ่มี
จะซื้อแล้วจะจะจีได้
บ่เอาแม่เอาน้ำน่องเพิ่นไปจี้ด้วยน่ะ
จี้เลยนะมีไฟนะเพราะว่า
อันเท่าไหร่เนาะ
พวงหนึ่งสิบพัน
พวงหนึ่งสิบพันสองสองพวงสิบห้า
ห่อหนึ่ง ห่อ
บ่ได้ บ่ได้
โอ้เอาคือเนาะนะเนาะอ๋อยังเป็นตาตนกัน
พวงพวงหนึ่งเนี่ยสิบพันบ่น้อง พวงหนึ่งสิบพันบ่
โดย
โอ้ละสิบพันสองพวงสิบห้า
แม่น
อ๋อเอาเอาเอาสองพวง
เอาเอา
เอ้ายังนี่มาใช้นี่
อ่าลุงซื้อมาเมื่อกี้
เอาสองพวงแล้วก็จีให้อ้ายคนละสองสองห่อ
สี่ซองว่าฉันว่าโตกับไปจี้เองแล้วเออ
จี้เบิดแล้ว
จีเองบ่
จี้ไปจี้เองไงจะไปน้องไปจี้ให้ได้ไง
โอ้โดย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 สดได้เนาะ สดขออภัย
บ่ได้ให้เจ้าแล้วจี้ไปสินั่งท้าเป็นหยัง
เออขอจีจีขอจีจีก็ได้
โดยมีหมอนให้อันนั้นนอนเวียนพร้อมนี่
จีสามห้อง บ่ได้เป็นเนาะ
ทิปข้าวก็มีนี่
มีคนเข้าว่ะนี่
ทิปข้าวเพิ่ม รักทิปข้าวเมื่อเด้อ
อยากกินหน้าดิ
ให้ให้เขาเห็นแล้ว
เข้าใจปะ อ่ะเปิดความพิต่างไว้มั้ย
อันเปิดได้แบบมันขี้ฝุ่น
โอ
ได้ยังโอ้้เป็นสาว ผู้สาวบ่น้องล่ะ
เนาะ
โดย
โอ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
้โดย มัก
ตั้งอยู่แล้ว
มักซารีกะ ถุงหนึ่งสิบพันเนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปจี้ก่อนเส้นน้องละให้ขอในก็สามอันกินนี่
โอ้
จิสิไปจี้นี่นะ
ง่ายจังเลยเนาะ
เด้
นั่นนี่เนาะ ขอบคุณจับกล้องให้ดีกว่า เฮ็ดยังไงนี่
กินเรียบร้อยกัน ยังไม่ได้กินเรียบร้อย
สิไป
เนาะ
จี้ซิมเบิ่งนี่นะเข้มบ่เข้มจางบ่จางกะฮู้ไปนี่ ชิมเบิ่งก่อน โอ้จางน้องเอ้ย จางเลย อยากจางเนาะสมนี่
ผสม
จางว่ะ
จาง
<laughs> บ่ฮู้ว่าข้างในมันสิห่อน้อยห่อใหญ่ห่อใหญ่เนาะ
ห่อบ่ใหญ่ห่อบ่ได้ใหญ่ดอก
เพราะว่า
ฮะ
ต้นทุนเพิ่นก็หลายแล้ว
เจ้าซื้อรับมาได้เท่าไหร่น้อง
ฮะ
จะรับมาได้หลายบ่
หลายเทื่อละเป็นสิบ
โอ้ จางจาง ยังไม่ได้กินอยู่เลย
<laughs>
ขออนุญาตอัน เอาไม้ขึ้นนะเนาะ
อืม
ไม้
ให้ อ๋อ
หวาเอ๊ะ งานออก
อ่าอ่า
เดี๋ยวนั่งหาอยู่นี่
ว่าจะสิไปมกเบิ่งก่อน
รายการจะบอกเลยว่าแม่งก่อนติดติดแล้วประเด็น
ที่บังกรดุ้งเลย
โดยเอานี่ดิทิมเสร็จแล้วแกะแกะใบอันนี้ออกเด้อบ่ต้องอันนี้เลยเอายางๆออกอย่างเดียวพอ
บ่ต้องออกอย่างๆกะ เพราะว่าเพื่ออย่างๆมันเบิดกะแต่เพื่อมันสุกอย่างๆมันก็ใหม่เบิดเลยลุง เขาเคยน่ะอยู่แต่จักนี่นะ
ไม่เอาแล้วขี้มันเลย
ว่ามันจะคีบนี่บ่ อ๋อตัว เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าหน้าที่มึงเหรอ
มกก่อนพี่น้องเลยให้มันสุกเนาะ
แตกแตก
โอ้ยหอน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  อันหมากในมืออะไรเนาะ
ฮะ
ในมือกำไร เท่าไหรวะแต่ในมือ
บางมื้อถ้าขายดีก็ได้เป็นล้าน
เป็นล้านพู
โอ้มือเป็นลาก
กำไรบ่
มีกำไร
นึกว่ากำไรทั้งทุนอยู่หั่นล้านนึงนะ
โดย
มีคนทำร้ายเขาไงวะ
อ๋อ
มื้อบ่ได้ขายดีก็ได้
ฮะ
มื้อบ่ได้ขายดีก็ได้อยู่สี่ห้าแสน
โอ้อันนี้คือต่ำสุด
โดย
มื้อนี้ได้เท่าไดจ้ะมื้อนี้
มื้อนี้วะ
สองล้าน
สองแสนปลาย
สองแสนปลายพี่น้องเอ้ย
เมาเมาให้น้องเพิ่นซายาวกว่ายาวเลย
ปะโต เมาเพิ่นว่ะ
เมาหมดเลยนี่แหละเมาหมดเลย
แต่ก็ยอมคือกันเด้อเนาะ
ไหวบ่ไหวบ่
โอ้ยมันยังจะสิกินลิฟต์ได้บ่ลุง
นะ ว่าลุงก็สิไปเผาหั่นนะ
อ๋อ
เผาหลายๆเนาะเพราะว่า อ่าเฮา
เฮาบ่ได้กินดิบ
บ่ได้กินดิบเนาะ
เพราะว่าเฮาบ่มีไฟ
เดี๋ยวบ่มีไฟเมื่อน่ะ
แต่ละห้านก็ขายแบบซี่คือกันบ่น้องลงไปนี่แบบเดียวกันเนาะ อ๋อ พี่น้องเอ้ยทางนู้นก็อันนั้นแม่บ่น่ะ
บ่บ่แม่น
อัน รู้จักกันอยู่บ่
โดย
โอ้ ขายทุกมื้อบ่น้อง
โดยขายที่
อืม ไปรับเพิ่นมาหรือว่าปลูกเองเนาะ
ถ้ายามปลูกเองก็มียามซื้อก็มี
โอ้ยามของเฮาเบิดเฮาไปรับซื้อของหมู่ แล้วมาขายต่อพี่น้องเอ้ย สิประมาณนั้นเนาะ
มีสิหมอน มีสิหมอนมีสิหมอนมาให้นอนเว้นแล้วนะเนาะ คักเลยแฮะนี่
มีหมองนอนเบนอันนั้นหมองยังไงน่ะคือบัง
แต่ก็ดังไฟอยู่ตรงนี้แต่ว่าอันนั้น
ฮะ
มาเดี๋ยวนี้เราเอาลงไปดังอยู่ลุ่ม
แต่ก่อนตะกี้น่ะอยู่เทิงพุ่นบ่
มันฮ้อนบ่
มันฮ้อน
ตะกี้น่ะมันมันเป็นอะไรคือขึ้นอยู่พุ่น
ฮะ
ตะกี้แต่ก่อนตะกี้
อันมันฮ้อนเลยย้ายไปดังอยู่ลุ่ม
อ๋อตะกี้น่ะอยู่เทิงๆ
ยามฝนแล้ว จึงย้ายไปดังอยู่ลุ่ม
อ๋อยามฝนเอาขึ้นมาเทิง
ยามฝนก็ขายคือเก่าบ่น้องล่ะ
เลย
อดแทงว่าขายตลอด
ขายตลอดปี
อ๋อ
เรียนอยู่มอใดเด้อเนาะ
บ่ได้เข้าโรงเรียนแล้ว
เอาไว้ของเรียนแล้ว
โตนเรียนแล้ว
ออกออกมอใดหรือว่าบ่ได้เรียนเลย
มสี่
ออกมสี่
อ๋อ
โดยจบจบมสี่แล้วก็ออกปีนี่น่ะ
ออกหลายปีแล้ว
ออกปีกายนี่
โดนญาติอีกแล้ว
ออก
<laughs> แล้วบอกคอยพี่น้องเอ้ย
ออกออกมาเป็นแม่ค้ามักชลีบัดนี้
โดย
เออกับแม่ค้าห่อส้ม
อ๋อ แม่ค้าห่อส้มไปรับมาได้ใช้ห่อส้มนี่โทษเด้อ
โดย ซื้อนำคนในบ้าน
อ๋อในบ้านนี่เพิ่นปลาแม่น้ำโขงบ่มาเฮ็ดนี่
แบบ
โดย
อ๋ออ่ะถามลุงสิถามกันบัดเฮาสิถามบัดนี้
เอาเรื่องยังเขาเขาเมื่อยเขาห้อนอยู่เดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
ถามมาเจ้าถาม
ถ้ามา มาเช้ากินเช้า
เบิ่นเรียงงามคักกะดิเนาะ
ฮะ ขออนุญาตด้วยน้องเด้อ
ใส่ ใส่รถอันมาบ่น้องนี่ว่าจั่งใด
โดย ใส่รถมา
อ๋อ มาขายผู้เดียวทุกมื้อเลย
โดย
น้องนุ่งบ่มีบ่ใส่อยู่เรือนอยู่ซาน
มีน้องก็ยังน้อยอยู่
น้องยังน้อยอยู่
เจ้าลูกกก
โดย โดย
อ๋ออีหลาลูกกก
โดย
มีจักคน
มีสองคนน้องซาร่าคนหนึ่ง
อ๋อบ่แม่นจ้ะ
<laughs>
ฮะ
คิดว่าอีหลาลูกกก
อ๋อกับเล่าลูกกก
หลาเอ้า แต่ว่าเรามีน้องสาวอยู่ไงความหมายถ้ามีน้องชายก็อีหลาลูกกกเนาะหลาก็อยู่นี่กกก็อยู่นี่สาวสินะ แต่ว่ายังมีน้องสาวอยู่คนหนึ่ง เจ้าเจ้าเลี้ยงไปที่เจ้าบ่ย้านมันตกบ่
บางเทื่อมันก็ตกบางเทื่อมันก็บ่ตก
ลมพัดมา
<laughs>
เออรักดีเว้ยเฮ้ย
เข้าท่า
เข้าท่าเข้าท่า
เข้าท่า
เนาะ น้องก็ตอบความจริงเนี่ยอย่างเทื่อก็ตกบางเทื่อก็บ่ตกแม่นนะนางเนาะ
อีหล่ากินข้าวแล้วบ่
โดย กินแล้วข้าวเช้าเนี่ยข้าวสวย
ถ้าว่าบ่ได้กินนะอ้ายเราสิกินเบิด
เออ
<laughs>
เฮ้ยนี่
โอ้ยหมดจริง
อ๋อกินข้าวกับหยังอะน่ะคือบ่เห็นมีกับ
โอ้หมดขึ้นซ้ำนี่
หึ
หรือว่ากับส้มนี่บ่
ยังบ่ทันได้กิน
กินข้าวกับมุดอะดิ
บางมื้อก็ กินกับส้ม
นี่
บางมื้อกินกับส้ม
คืนกับมื้อย่าง
แล้วแต่มื้ออยากคือกัน
โดย
หมดหมดมันกินเบิดเลยนะนี่นะข้าวนะ
เขา ถามถามตำรวจเจ้าชื่ออย่างแน่นี่
หึ
บักอื้อกับส้มนี่
โอ
มักกะลีก็เจ้าซื้อแล้วเด้ข้อยก็เลยบ่ซื้อ
้ อย่าได้น้องก็จับมีดได้หั่น
มันสิไปท่วมกัน
<laughs>
ยันบ่เบิดบ่ จากนี้ต้องไปหาท่าแขกอ่าจักกิโลนึงล่ะ
รู้บ่
โอ้ยอีไก่
ไกลบ่
ไกล
โดย
ว่าเขาต้องได้นอนค้างคืนไหมโอ้โห
โดยโดย
อืม
อ่า ได้ถามเพิ่นนะว่าได้เช็คเบิ่งได้บ่ว่าอยู่เขตอยู่ไสเนาะ
ไกล
โอ้เซบังไฟ แข่งขมวน
ไปยัง
บ่เป็นหยังพี่น้องถ้าเฮาเราโอเค เราบ่เนาะ
มีเคสบ่มีเคสเพิ่นส่งมาหาบ่
เฮียเพิ่นส่งมาหา
อ๋อ
คันบ่มีเขตเฮาสิมาหยังพี่
โอ้เฮาอ๋อแต่เราบ่ได้ปรึกษาเราเลยเนาะ
เอ้า
เพิ่นมาปึ๊บๆๆๆๆๆแล้วหมู่ซื่อนะเราก็
โอ้ย ต้มเองแน่นอนนั่งเนาะต้มเองขายเองเลย
โดย
รถแล้วตอนแลงเพิ่นมาเอาบ่น้องหรือว่าจั่งใดเราหรือว่าเราเก็บเครื่องไว้นี่
หึ อืมตอนแรกก็พ่อมาครับ
อ๋อ
พี่ดาชื่อหยังนะ
บัวไล
น้องบัวไล
โดย
โอ้คนดังตัวนี่
บัวไล บัวไลคนหลังก็นี่
โดย
อ๋อ
เบิ่งในคลิปคือบ่แม่นแบบนี้บัวไลน่ะ
คือบ่ได้แบบนี้ติ
แม่นบัวไลคือเป็นผู้ชายเบิ่งในคลิปหั่นน่ะ
ว่านี่มันจ้อยอยู่ติ
เอานางน้องเพิ่นก็บ่ไงบ่หยอกเด้อพี่น้องเอ้ยอ่ายันพี่ยันน้องเครียด ก็ได้มาแล้วก็
ถ้าบ่บ่คุยอ่าให้มีสีสันมันก็ อีกแบบนึงในคลิปเนาะ
แม่นแม่นแม่น โดย บ่อยากกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
นั่งอะนะครับ
เจ้าอยู่นั้นเจ้าคือบ่กิน
มันก็อยู่กับเจ้าหั่นล่ะ
โอ้ยพี่น้องไปฮ้อนแห้งอยู่เนาะมื้อนี้
แม่นเอ้าก็มาว่านอีกพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแบบป้าเด้อ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เขาก็สิซื้อแต่มา
ไอ้ไปเอาผสมมาก่อน
สุกแล้วว่า
จังว่าแล้ว
เจ้าบ่แก้ไปตอกออก
ชุบก็ได้
มันน่าสิสุกอยู่หรอก
เจ้าบ่แก้ไปตอกอันห่อนอกออกก่อน
เอาไปแก้เบิ่งว่ามันสิได้หน่อยได้หลายทำใด บ่แม่นบ่แม่นสองสั้นเลยนี่ห้าสั้นหกสั้นไปเลยนะ
โอ้นี่ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ได้บ่ซื้อบ่เพลงนี่มายาวเลย
เอาเพลงก็ยากแล้วเอาบ่ได้
ต้นนึงเพิ่นก็สูงแล้ว
อยากได้ไปตองไหม
เดี๋ยวนี้มันอย่างกระแพง
แพงไปเลยบ่
เลยเพิ่นได้จ้างคนได้
ว่าไปเลยนะว่าใจเจ้าของนี่แหละ กระตุกอันนี้ก็ จะปลูกเองบ่
อันนี้ว่า
อ๋อจะปลูกเองเนาะ
อันนี้มาขายฮานเพิ่นฮานฮานพี่น้อง
มาเบิ่งมาเบิ่ง
มันจะสามารถแล้ว
มันกระซ้ำนั่นแหละเรา
เนาะกระซ้ำนี่เนี่ยเนาะนางเนาะ
เลย
บ่มันก็เป็นแต่แซ่บไปดีเนาะ
คำเดียว
ยอดบ่ มาก่อนชิมมึงดู
ขายอ่อนได้สุดยอดเนาะ อันเรื่องถามเรื่องห้านนะกี่เนาะ ห้านเนี่ยจะมาขายของเพื่อนบ่ ใครมาขายก็ได้บ่เนาะ
เลย
ไอ้มาขายก็ได้บ่ อันตามทางนี่นะข้อหมายนะ ข้อหมายแบบคือคือว่าบุญเนาะอยากมาขาย
เลยมาขายได้
ข้าวโพดก็ได้กันบ่
ใช่
แบบพวกกระตูกอยู่แต่บางตุกพวกเองใช่ไหมบ่
เลย
ของไฟของมันนะกระตูกนี่เนาะ
บ้านใจล่ะอยู่ไกลแต่บ่
อันนี้บ้านธนาลงไปหน่อยนึงก็เป็นบ้านเฮาหาดสคูล
โดยโดยเอาลุงเอาเบิดถ้าว่ามันสุกแล้วก็มาซิมเบิ่งกว่าน่ะ
แกะรวมกันก่อนบ่
เจ๊ข่อยยังเรียกให้เจ้านี่
บ่บุญยัง ปั้นเข่ารูปไหลรูปไหลอยู่
บ่พี่จะลากินข้าวแล้วแล้ว
เข่ากันติ๊บน้อยเนาะ
น้อยนึง
อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย
ขายก็ถือว่าขายยากอยู่เนาะเพราะว่ารถ
ช่วงช่วงสงกรานต์ได้ขายดีนะ
ช่วงสงกรานต์
ขายสงกรานต์นะขายดี
โดยมีเทศกาลหยังแล้วแม่นได้ขายดี
อ๋อเขาซื้อกินเนาะมันแบบว่า
โดยแบบเขาเจ้ากลับบ้านแล้วเขาเจ้าซื้อมาฝากพี่น้องอะนะ
โอ
แม่นแม่น้แม่น
แม่นแหละ แต่เราก็ยังเข้ามาลงไปก็สิได้ซื้อเมือกันเด้เนาะ พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ซื้อบ่ได้
แม่น ซื้อได้อยู่ซื้อได้บ่หลาย
ซื้อได้บ่หลายเนาะ
โดย
มันเน่า
มันเน่า
เล็งไว้แล้วล่ะน่าจะเป็นบักชะลีกับบักอึ
มันก็มาอึ สองอย่างนี้ เดี๋ยว
เอาเบิดนี่แหละ
อาจสิอาจสิซื้ออยู่
มาเบิ่งมาเบิ่งห่อส้มกันดู
โดย <laughs>
เป็นได
โอ้เต็มไม้เต็มมือมือคนมือใหญ่
ป๊าดโตก็คือเห็นห่อใหญ่นึงคือเหลือจำนี่เฮ้ย
เอาก็จะเว้าคักหลายเจ้าก็ได้
อันต้นทุนมันสูงเด้
ต้นทุนมันสูง
แม่นแหละแม่นแม่น
เพิ่นเลยอันให้น้อย
ต้นทุนสูงเลยก็ต้องห่อใหญ่ๆไว้ก่อนนะเนาะ
อันน่ะบ่อีหล่าอันน่ะซื้อไปตองแพงบ่
<laughs> แม่นแล้ว เพิ่นอันไปซื้ออะไรไปต่อมันก็ซื้อ
คักๆๆลุง
เออ
เนื้อปลาก็ซื้อเฮ็ดเองบ่นางหรือว่าเพิ่นเฮ็ดมาล่ะ
เพิ่นเฮ็ดมาส่งให้
โอ
เฮ็ดมาส่ง้ให้
ขอโทษนะน้องเนื้อปลานี่เป็นเนื้อปลาหยัง
ปลาตอง
ปลาตองบ่
โดย
ปลาอืม
เป็นได้บ่ เค็มบ่
เค็มหน่อยหนึง ก็บ่ได้เค็มเนาะก็ส้มพอดี
โอ้ย
แต่แต่แต่ว่ากินดิบน่ะ บ่บ่บ่กินนะสุกปลา
มันมันอยาก บ่ปานใดคาวแล้วก็แล้วแต่คนมักสำหรับข้อยน่ะกินมา
เอา
แม่น
อืม
กินดิบก็ได้ให้มันให้มันส้มหน่อยนึงแล้วมันกินดิบก็แซ่บ
ได้บ่นะ
นะ
กินได้กินได้บ่
เคยกินอยู่
ไปกินอยู่
แต่ว่าส่วนมากก็กินสุกนั่นแหละข้อยเบิ่งนะ
โดย
เออ
ผมว่า ปลาอยากกินสุกนะดีกว่าเนาะ
แม่น
อื้อหือ คักดี
ใช้ข้อยก็อยากชิมเบิ่งเดะ
เอ้าแกะแม่แกะเบิ่งนี่ข้อยมาให้เจ้าแกะเลย
เอา
อ่ะ
โดยอันนี้ผัวทางให้เราเป็นมือกล้องอิหยังให้ข้างนี้เอ้ย
เอาเอานี่เอา
หี
แดงจะไหวอยู่สี
คนคือเจ้าแสดงแบบนี้บ่คือดอกว่าหยังเอ้ย
สีชมพู
มันดิบแล้ว
จะสิมาเฮ็ดอีอีเนี่ยบ่คือดอก คนคือเจ้าน่ะต้องกินของเถื่อนๆดิบๆ
อืม พอดีเข้าคำหนึ่งน้องเหรอ
แม่น
โดย
กับข้าวคำหนึ่งคำหนึ่งเนาะติดเก็บเลทอยู่นี่แหละ
สุดท้ายแล้วอ่าข้อยได้กินหลายกว่าหมู่
ฮะ
ผู้ช่วยได้กินหน่อยเว้ย
คักคักเอา ครับว่า
แซ่บแซ่บแซ่บ มา รายเงินได้น้องบัดนี้
โดย
เป็นเท่าไหร่เนาะ
สิบห้า
อ่ะลุงเขาสิ บ่บุญเขาสิจ่ายเงินให้น้องแล้ว เท่าไหร่เนาะเท่าไหร่
สามสิบห้า
สามสิบห้าพันหนึ่ง
โดย
ทั้งเบิดนี่นะ
อ๋อ
โดย
กินจนว่า บุรับตับใหม่สามสิบห้าพัน
น้ำเย็นๆบ่มีขายบ่นะ
เอาอันนี้ให้แอ้ก็ได้
บ่
บ่มีขาย
ปลา
เขาจะห่วง
เอาปลาอีกก็ได้
เอาจากห่วง
เอาอีกสักพัน
แต่ว่าห่อส้มนี่ก็ถ้าว่า ทอดกินได้เนาะ
โอ้หักแล้ว
ลุงสิจ้างเขาทอดอยู่ลุงมีหม้องให้เขาทอดอยู่
มีบ่
มี
โอเคเอา
อยู่ใช้ดู
ฮะ
อยู่ใช้
อยู่ในใจลุงนี่แหละเจ้าบ่ต้องห่วงก็ได้มีแน่ๆแหละหม้อง
อ่ะ
มีแน่ๆเนาะ
ทอด
ก็ต้องกวนข่อยก็ได้หรอกลุง
โอ้ตก
มีแน่ๆแหละหม้องทอด
ข่อยเมียนมาหลายได้ทำนี่นะ
โอ้ยเจ้าก็จะว่าไปสักที่เถอะ
หุ่นเจ้าหน่อย บริยานได้ดิ บ่หยอกคือพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไล่แต่กับผู้เฒ่าเพิ่มมันเนี่ย คนอื่นบ่ยาวก็บ่กล้าให้กันนะเนาะ เป็นเท่าไหร่เนาะบาด
นี่ดิ
ห้าสิบห้าพัน
แม่นอ่ะร่วมกันเลยดู
โอ้ยสั่งสิกินพี่น้องเอ้ย
อืม
เจ้าก็ซื้ออยู่บ่สมปลา
ซื้ออยู่ซื้อแต่ลุงซื้อเบิดหลายซื้อสองพวก
อืม เบิดแล้วมื้อนี้เนาะขายมานี่
ก็บ่แน่
โอ้เบิดนี่ก็โอ้ ไล่นอนๆเลย
มักซาดีแหละบ่บ่เบิดก็บ่เป็นหยังแล้วว่าบ่
โดย
แต่มันก็รสชาติมันก็อยากเปลี่ยนนะเนาะ แต่ละมื้อนี่ขายเบิดจักหม้อเนาะ
หึ
แต่ละมื้อขายเบิดจักหม้อ
สาม
สามหม้อ
โดย
มื้อนี้เนี่ยกล้าบ่เบิดบ่ตามหลักที่เคยขายมา
อืมมันก็ขึ้นกับแต่ละมื้อ
ตู้ต้ม
ตัวต้มนี่นะ
มื้อที่ขายดีมันตัวต้มนะหมด
คำบ่เบิดนี่เจ้ามื้อเราขายในบ้านบ่หรือว่าไง
หมด
เบิดน้องเพิ่นว่ามั่นใจว่าเบิด
อ๋อนั่นแหละอ้ายถามตัวตัวตัวต้มนี่นะเบิดแม่นบ่มันจังได๋ก็เบิดเนาะ
โดย โดย
สามหม้อพี่น้องเอ้ย มื้อละ โอ้หลายแสนเติบเลย สามสี่แสนห้าแสนรู้จักต้มแต่ละมื้อบ่
หึ
อันตัวต้มนี่ <laughs> มาบุญนะภาษาอังกฤษบ่ออกบ่พี่น้องเอ้ย
คือกันที่โต๊ะไปคือกัน
เฮียนหน่อยพี่น้องเอ้าไปซะ
ตามตายแล้ว
อ่าโดยไปมาบุญขอบใจหลายๆเด้อน้องเด้อขอไม้ขึ้นแน่
โดย
โดยโดยไปซะค่อย
ขยันพี่น้องเลยเล็กน้อยอายุสิบหกปี
โดย
ทำมาค้าขายเนาะ
โดยโดยไปซะเฮาก็สิได้เลาะ
อุดหนุน
เพราะว่ารบกวนน้องเพิ่นขายเครื่องขายของโดนแล้วเนาะบางเทื่อนี่เฮามานั่งอยู่ซี่นี่
โดย
เบิ่งอีกมุมหนึงคือลูกค้านี่สิเขาแต่บางเทื่อเพิ่นเห็นเฮาร้านนี้มีลูกค้าแล้วเพิ่นบ่เข้าเด้เพิ่นไปร้านอื่นก็มีนะ อีกมุมหนึ่งนะ
โดย
ไปลุกได้
เอ้าเจ้าก็บ่ปิดคลิปบ่เจ้าสิให้ข้อยไป
ก็สิปิดอยู่
โดย
เอ้าโอเคพ่อแม่พี่น้องต้องขอขอบคุญขอบคุณกันเบิดกูสู่ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามครับ ชมคลิปของหมอยาว และทีมงานโดยตลอดมาผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเนาะขอขอบคุณขอบคุณที่ยัง อ่าสนับสนุนพี่น้องเลยมื้อนี้ก็ถือว่ามาสนับสนุนน้องทั้งน้องๆเพิ่นอ่า ค้าขายขายอันส้มปลามีหมักฟักทองหรือว่าหมักอึเนี่ยพี่น้องเลย อ่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะจังใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าในเด้อพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆขอให้พรในใจให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยกันเบิดคู่สู่สุขคนความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะถ้าสำหรับมื้อนี้ ผิดพลาดขอโทษขออภัยคือเก่าพี่น้องเลย ไปเด้อพี่น้องไปพบไปพ้อกับบ่ยาวมื้อหน้ามื้อหลังเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กันเบิดคู่สู่สุขคนเด้อพี่น้อง